สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ช่องรถมือสองบางพลีฟรีดาวน์ by มิ้นปากน้ำเกรียงไกรนั่นเอง วันนี้นะคะมิ้นมาพร้อมกับรถยนต์เข้าใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เป็นสาวกโตโยต้าอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะมีคันนี้เข้ามาใหม่เลยเป็น โตโยต้า วีออส นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว E ตัวรองท็อปนั่นเอง เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบห้า นะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นพาลูกค้าเดินชมบริเวณรอบๆคันกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ว่าสำหรับรถคันนี้นะคะ มีจุดเด่นแล้วก็ข้อดียังไงบ้างนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะลูกค้าจ๋าที่สำคัญหลักๆเลยนะคะ มิ้นแถมแม็กแฟชั่นให้ด้วยนะจ๊ะจะเป็นแม็ก ที อี นะแม็ก ที อี น่าจะประมาณมิ้นไม่แน่ใจว่าขอบ สิบเจ็ด หรือเปล่านะคะสำหรับคันนี้ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่ชอบแม็กนี้นะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นแม็กเดิมก็ได้นะจ๊ะหรือว่าเป็นล้ออื่นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ หรือว่าอยากได้รถอะไรรุ่นอะไรนะคะ สามารถติดต่อหาน้องมิ้นได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ตามด้วย สอง ศูนย์ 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 นะจ๊ะ โอเคนะมิ้นเดินให้ให้ดูบริเวณรอบๆคันกันนะคะอันนี้จะเป็นแม็กแฟชั่นที่มิ้นแถมให้นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้ตัว E รองท็อปนะคะ กระจกมองข้างเขาจะมีไฟเลี้ยวให้แบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างจะมีแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบห้า นะคะลูกค้าจ๋า ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะจ๊ะตัวนี้ ตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ ไฟฟ้าหมดเลยพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะคะ แน่นอนนะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัย ตัวนี้เขาก็ไม่ลืมที่จะมีแอร์แบ็กมาให้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะมีแอร์แบ็กให้สองลูกนะคะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยนั่นเองเบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะสีดำตกแต่งด้วยลายสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ รถไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ รถไม่มีช้ำเลย แล้วก็อีกอย่างนะคะ ที่สำคัญที่ร้านเราเนี่ย จะมีรับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะคะ เครื่องเกียร์นะจ๊ะ แล้วก็จะมีบริการเคลือบขัดบันสีให้ในวันรับรถ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ เช็คฟรีนะคะ ยี่สิบ กว่ารายการเลยลูกค้าจ๋า เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองอยู่นะคะ เชื่อใจมิ้นนะคะ มิ้นช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนลูกค้าจ๋า ติดปัญหาเรื่องอะไรมาหรือว่ากังวลในเรื่องไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารหรือว่าเรื่องเงินดาวน์นะคะ สามารถคุยกับมิ้นได้เลย นะจ๊ะ ราคานะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถฟรีนะคะ ฟรีดาวน์เลยนะคะ มิ้นแถมฟรีประกันภัย ฟรีจัดโอนให้หมดเลยนะคะ มิ้นฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถติดตามนะคะ ได้ที่ช่อง YouTube ได้เลยนะคะ แค่ search ว่ามิ้นขายรถมือสองก็ขึ้นแล้วนะคะ ลูกค้าก็กดไลค์กดแชร์นะคะ อีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อนะจ๊ะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เเก้าสามสองห้า ตามด้วย สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้น้องมิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า